ใช่ไหม
ครับ
เหรอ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 
เดี๋ยวดีครับ
สั่งข้าวหน่อยดิ
ได้เหรอเอาอะไร
เอ่อ มึงเลี้ยงพี่หน่อยดิ
กระเป๋าหนึ่งสามเก้า
เอาอะไรเอาอะไรอ่ะ
ข้าวผัด
พี่โทนี่สวัสดีครับ
สเต็กห้า
ฮะ โอ้โหเอาซะเยอะเชียว
อ้าว
น้องรวยเลย
เอาไม่ได้เหรออ้าว
ไอเลี้ยงอะมันได้แต่เงินอะไม่พอ จะเอาอะไร
เฮียสวัสดีครับ
สเต็กสองข้าวผัดสอง
ได้
เอายาให้หน่อยดิโซนี่
เออครอบครัวนี้แม่งสนุกว่ะ
ไป
จอน
เออ
เออสนุกดีว่ะ
อันนี้ครอบครัวคุณจอน
ครอบครัวนี้สนุกเหรอ
หอมแก้มไว้แล้วเสี่ยว
เดี๋ยวใครร้องพี่พี่บอกผมแค่นั้นอะ ที่ผมขายจะสองร้อยเม็ดแล้วผมโคตรอยากโดนจับเลย
อืมเดี๋ยวหมดแล้วนะเฮียหมดแล้วเหมือนกันได้แล้ว
ว่าไงครับพี่หลง
เลขแปดเลขแปด
อยู่บ้านพี่
เงินผมเหลือในตู้หกร้อยนะ
ใช่เหรอ
ติดลบสี่ร้อยด้วย
ไม่จนพี่ให้เฮียหลงไปแล้วร้านนึง
ผมให้หลงร้านนึงมาเหมือนกัน
ผมไม่น่าไปจับนมลูกพี่ ต้องรับผิดชอบไงอ่ะ
ตำรวจมาเนี่ย
วันไหนวันตอนไหน
เขาโดนไล่
วันนี้ด้วยเหรอ
มีข้าวเปล่าเนี่ย
โอ้ครับครับ ดูแลดูแลแบบผมอาจจะแบบ
ไปนักนักซิ่ง
ต้องโอเคนะครับ
พี่จอน
ว่าไงสิ
อันนี้พี่โทนี่
ดีแล้ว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 
อ๋อ อ๋อได้เหมือนเหมือนเนาะ
มีเรื่องจะบอกเมื่อวานไปจกแคปซูลได้แคปซีมาด้วย
ได้เหรอ
ใช่
ที่ไหน
แบบว่าไม่ไม่เคยจกได้เพิ่งเห็นแบบเป็นรูปเป็นร่างก็เมื่อวานนี่แหละ
อืม เดี๋ยว เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
ค่อย ได้ได้เดี๋ยวค่อย
ทำอะไรครับ
ให้ทีเดียวจ้ะ
มีคนเขา
รอแป๊บนึงเฮีย
สั่งเหล็กอะครับ
อ๋อ
บอกว่าบ้าน
โอเคผมเอง
D D W อะ
ผมเองผมเอง
อ๋อครับผม
สามห้าสี่ครับ
ไม่โทรมาเลยฟุต เนี่ยปลอมตัวเป็นใครเนี่ย
จอดเนี่ย
ชีวิต
เอาเสมือนเลยนะ
เฮ้ยโทนี่มานี่ดิ
สิบสี่ชั่วโมงเห็นแม่
มานี่
เลยเหี้ย ทำไม
รู้จักคนนี้ไหม
รู้จักดิ
เขาชื่อ
ฟ้า
แล้ว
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 มึงจีบเขาอยู่เหรอ
พูดดีใครจีบใครพูดดีเอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ
ไอ้ไอ้โทนี่
อ้าวอ้าวอ้าวพูดอย่างนี้สวยนะ
พูดใหม่พูดใหม่ใครจีบใคร
พูดพูดพูดดีๆใครจีบใคร
เอาพูดพูดเอาใครจีบใคร
ฮะ
อ่าสเต็ก
ใครจีบใคร
สเต็กสองข้าวผัดสาม
อ้าวอ่ะ
เลขสองหนึ่งหนึ่งนะ
อ่ะ
เท่าไหร่ครับ
อ่ะยังไง
ไม่ได้ชี้อะไรครับชี้คนนอก
สองพัน
ไอ้โทนี่ไอ้โทนี่ไอ้โทนี่ โทนี่เพื่อน
ไม่เล่นนะ
ไอจอนดูดูดิผมไอจอนผมไม่ได้ทำนี่ครับ
เฮียเลขอะไรเฮีย
สี่สามห้า พี่พี่ดีใจจริงๆที่มีน้องแบบนี้ แต่ทุกเช้าอ่ะไอจอนกูทางตำรวจเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เราคุยเรื่องนี้กันอยู่จะเปลี่ยน
ฉันหมดตัว
เฮ้ยเฟี้ยวตามใจมาก
ไหนเราบอกเลยตอนนี้ตอนนี้สองคนนี้คือใครเนี่ยหน้าเราเนี่ย
นี่แฟนผมไง เอาไม่ใช่จอนดีกว่า
ตีน
อ๋อ
คันนี้คือ
คือ
คือ
ใครอ่ะ
บ้านแก๊งครับ
หมา
บ้านแก๊ง อ่ะ
แล้วก็คนนู้นคือ
และป๊าป๊า
ที
อะไร
อ่ะ
น้ำน้ำน้ำผึ้งมะนาวไหม
อะไรละ
หมาม้ากับป๊าป๊า
น่าจะแหบแล้วล่ะ
เออพ่อรู้กันตอนไหน
เสียงมีหลบในมีหลบใน
วัน นี้ครับ
ขออีกที
วันนี้
ใช่ครับ
โอเคไม่อยากรู้ละ เออ
แล้วมึงเคยเห็นกูมีลูกไหม ไม่เคย
แตงโม
ดีใจจริง
แตงโมแตงโม ไม่ใช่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 อย่างงี้ไม่ใช่ละผิดผิดผิดคีย์ผิดคีย์ ลองตามที
เรารู้ไส้รู้พุงกันอยู่แล้วเพื่อนเหลิม
เออเลย
ไม่เอาไม่ปวดหัวไม่เอาไม่เอาไม่ปวดหัวนะ
แล้วตกลงคุณจีบลูกสาวผมหรือเปล่า
คำนี้ก็ไม่ได้
โอเคแบ็ค
เออที่พูดไม่รู้ใช่ ไม่รู้สึกแปลกๆเลย
ไม่ยังไงก็แบบว่าก็เหมือนแบบว่า พ่อเหมยเป็นเพื่อนจอนอ่ะก็คล้ายๆกันไง
เฮียน้องไปทำงานก่อนนะฮะ
ไอ้คุยอะไรกัน
ฮะไม่ได้คุย
คุยอะไรกันยกโทรศัพท์ทำไมต้องสองคนยกทำไม
อ่า อ้าวสั่งข้าวมีข้าวกินหรือยังครับ
หนูไม่มีค่ะ
ได้ไรเนาะ
แปดแปดครับ
ไม่เดี๋ยวนี้วะ
ขอบคุณครับ
จบมาให้ไม่ต้องห่วง
อยู่ไหนแล้ว โอ้โหแจ๋วเร็ว เร็ว เออ เออ
เหงาจังเลยเฮียเฮ้ยตำรวจอย่างนี้ สัญญากูแทงมาหมดแทงมาหมดผ่านหมดหยิบ จะจับผมไงวะ มับ รายงานตัวแม่งสิบสี่ชั่วโมง ไอ้เหี้ยที่ขับมาจับตรงนี้ก็ให้จับเลย เขาไม่ค่อยตามตามจับหรอกครับ เสียดายเมื่อวานน่ายิงพี่หมวยให้ตกน้ำจมน้ำไปเลย แต่เมื่อวานโคตรมันเลยนะ ไปลองแล่ฟ้าดีกว่าวะทุกคน โหถ้าเมื่อวานคลิปที่ผมอัดน่าทำได้นะบอกให้ โอ้โหเฮียเพี้ยวอะ อัดแค่เต็มตัวก็พอมั้ง ขับไปหลอมขับกลับขับหลอมก็หมดเลยนะ
จอนมีอะไรเหลือๆมั้ง
อ่ะฮะไอ้
ผมไม่รู้ว่าช็อตไอ้ตำรวจรอบแรก
หนึ่งหนึ่งสี่สอง
ไอ้ที่ มันขับมากับ
ต่อปะต่อไหม
ต่อต่อครับ
อ่ะ
โอเคครับ
ฮัลโหล อยู่ข้างล่างเอาของเก็บตู้ค่ะ โอเค
มามาแล้ว
พี่โทนี่กี่ชั่วโมงนะพี่ต้องหนีอะ
สิบสี่ เผื่อผมได้ยินไม่ชัด
สู้ๆครับ ระดับเฮียซะอย่าง
ดีแล้วครับไม่เอาเป็นลูก